สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่หาดดงตาลนะครับ สัตหีบชลบุรีนะครับผม มาเที่ยววันหยุดพักผ่อน วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ทางนู้นก็เป็น หาดน้ำใสนะครับ หาดน้ำใสฝั่งทางนู้น สำหรับตอนนี้นะครับมาพักนะครับมาอยู่ที่พัก ผมพักอยู่เรือนรับรอง ครับเรือนรับรองอาคาร กิจการของ ทหารเรือนะครับ ก็เรือรับรองอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับแล้วก็ทางนู้นก็ทะเลนะครับ ทะเลอยู่ฝั่งทางนี้นะ พักอยู่ติดกับทะเลเลยนะครับ ตอนเย็นมา หานั่งชิวๆตรงนี้นะครับ หานั่งชิวๆตอนนี้แดดร้อนยังไม่มีใครลงมาก็เลยมาถ่าย คลิปถ่ายอะไร นะครับตรงนี้เขาจะแข่งเรือใบกันนะครับ เขาจะมาแข่งเรือใบกัน นู่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยแข่งเขาแข่งวนไปวนมาอยู่เรือใบนะครับ แข่งเรือใบ เป็นกลุ่มๆเลย นะครับ นี่คือหาดน้ำใสนะครับจังหวัดชลบุรีสัตหีบนะครับ ก็ใสสมสมคำล่ำลือนะครับ เป็นเขตของการรักษาของทหารเรือนะครับผม ก็พาลูกมาเที่ยวเล่นนะครับ อ้วนขยับมาด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นคนเยอะ คนเยอะมากเลยนะครับนี่ เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดหลายวันก็พากันมาเที่ยวเยอะเลย ก็มีหมูอยู่ตัวหนึ่งกำลังเกยตื้นอยู่ หมูอยู่ตัวหนึ่งกำลังเกยตื้น หมูอ้วน ก็ถือว่าคนมาเยอะมากวันหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับคนก็มากันเยอะ เต็มเลย นะครับ เพียบ บรรยากาศ นะครับบรรยากาศถือว่า เขตนี้นะครับเขาจะห้ามมาเล่นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาจะห้ามเขาจะให้เล่นฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้จะกั้นเขตไว้เลย นะครับแต่ก็ยังมีเด็กสองคนมาเล่นอยู่ <laughs> ความสวยงามก็ประมาณนี้ ถือว่าน้ำใสจริงๆนะครับเพราะว่าทหารเรือรักษาได้ดีมากเลยนะครับ เขตของ ทหารเรือ ก็คือการเล่นอยู่ฟากทางนี้นะครับเพราะว่ามันง่ายต่อการควบคุมแต่แต่ฟากทางนี้จะห้ามเล่น ก็ถือว่าสวย วันนี้ก็จะไปให้ ได้หลายๆหาดนะครับผม ไปได้หลายๆหาดนะ บรรยากาศ โอเคเลยถือว่าสุดยอด สวยงาม วันหยุดนะครับถ้ามาเที่ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับคนก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็มีคนมาคนกลับคนมาคนกลับเรื่อยๆนะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ต้องการจะมาเที่ยวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คงจะไปไปมามา ทั้งวี่ทั้งวันอย่างนี้แหละฮะ ขนาดอันนี้อากาศร้อนๆนะคนก็มาเต็ม มันก็เหมาะสมนะฮะอากาศร้อนก็มาเล่นน้ำเพื่อที่จะคลายความร้อน นะครับ ได้กินน้ำกี่คืนแล้ว <laughs> ไหนยาย ฝั่งทางนี้เนี่ยจะไม่ไม่มีคนมีเด็กสองคนเผลอไปเล่นเนี่ย นี่ก็โดนเขาด่าแล้ว <laughs> บรรยากาศนะครับ ก็ประชาชนก็มาเล่นกันอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเพราะทางนี้จะห้ามธงแดงนะครับอาจจะน้ำลึกมั้งครับน้ำลึกแล้วก็เขารักษา ชายหาดไม่ให้มัน มันขี้เหร่นะฮะ ชายหาดก็คือพอทางทางนี้เล่นเสร็จเพราะว่าถ้าเล่นปุ๊บมันจะขุดเห็นไหมเด็กก็จะเล่นทรายขุด ดินขุดทรายกันนี้นะครับ มันก็เลย ต้องเว้นระยะไว้ต้องเว้นข้างไว้ว่าห้าม นะครับ ชมบรรยากาศของ น้ำทะเลใสๆนะครับ กับบรรยากาศ สบายๆของวันหยุด สุดสัปดาห์ แล้วก็ ปิดยาวด้วยช่วงนี้นะครับเด็กก็ปิดเทอม มีแต่เด็กน้อยปิดเทอม ปิดเทอมก็พากันมาเล่นเต็มเลยนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองประชาชนก็มาจากหลากหลายสถานที่ นะครับมาเล่นกันสนุกสนานไป ทั้งเขมรทั้งลาวทั้ง <laughs> เต็มเลย เห็นกรุงเทพก็มาเยอะนะ กรุงคนที่อยู่กรุงเทพก็คงจะต่างจังหวัดเหมือนกันนั่นแหละมาทำงานที่กรุงเทพก็ พักผ่อน นะครับไม่ได้กลับบ้าน สงกรานต์นี่คนจะยิ่งกันเยอะกว่านี้อีก วันนี้ผมมาเที่ยว สามวัน หกเจ็ดแปด วันนี้สัตหีบนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปแถวบางแสนพัทยา นะครับ วันนี้พักอยู่สัตหีบเรือนรับรับรองของทางทหารเรือจัดให้นะครับ พรุ่งนี้ไปบางแสนนะครับ สนุกสนานกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะพาลูกขึ้นไปข้างบนก่อน น้ำเข้าตาหรือเปล่าแสบตาไหมลูก มุดเลยก็ได้ลองมุดดู ลองมุดดูลองมุดดู อ่า แสบตาไหม อย่าไปกินน้ำเด้อ เค็มไหม <laughs> ลูกอีกคนหนึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้ลงมาเล่น คนโตไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามานี่ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาไม่สนใจกระโดดตุ้มเลยใส่เกงขายาว <laughs> ไม่สนใจ ถ้าเล่นหยุดก็พอแล้วลูกนะบอกนะ เด็กก็เล่นกันสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส บรรยากาศดี อ่าอย่าลงไปลึกลูก อย่าลงไปลึกอย่าลงไปลึก เอาแค่นี้ก็พอแล้ว ขยับมาทางนี้มันออกนอกเขตขยับมาทางนี้ เดี๋ยวทหารเขาว่าลูก ถ้ามองไกลๆก็จะมีเรือพวกเรือประมง ที่จะมีเกาะอยู่ สองเกาะ ไม่รู้เกาะอะไร โอเคแล้วจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม กับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพักผ่อนหย่อนใจนะครับ กับครอบครัว พายายมา พาญาติพี่น้องมา พากันนั่งอยู่ข้างบนไม่ไม่กล้าลงมาเล่น ก็พาลูกชายคนเล็กมาเล่น โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ